เอาละต่อไปผมขอพาไปเปลี่ยนบรรยากาศเสพงานศิลป์แบบชิคๆคูลๆกันบ้างนะครับ ที่พิพิธภัณฑ์ร่วมสมัยใหม่เอี่ยม ที่นี่นั้นเขารวบรวมผลงานของศิลปินดังๆ ไว้มากมาย ไปกันเลยครับ ต้องบอกว่าที่นี่ถือเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่สมชื่อเลยนะครับ แค่ด้านหน้าก็กินขาดแล้วครับผมหรูสวยเก๋เท่ไปหมดเลย ที่เราเห็นอยู่ก็คือกำแพงกระจกแผ่นเล็กๆ ที่ประกอบกันเป็นกำแพงขนาดใหญ่ ถือเป็น signature ของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับ ใครก็ตามนะครับที่มาถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินบริเวณด้านหน้านี้ ผมเชื่อว่ามีหลายคนตอบได้เลยทันทีนะครับ ว่าที่นี่คือที่ไหนอ่ะไม่รอช้าทดสอบกันเลยดีกว่าครับ เก๋มาก เดี๋ยวผมจะลองอัพรูปดูนะครับ แล้วก็จะไม่เช็คอินด้วย อยากรู้ว่าคนจะรู้ไหมครับว่าตอนนี้ ผมอยู่ที่ไหนอ่ะฮ่า เรียบร้อย พิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยใหม่เอี่ยมแห่งนี้ ตั้งอยู่ที่อำเภอสันกำแพง ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ 20 นาทีสำหรับตัวอาคารนั้นในอดีตเคยเป็นโกดังเก่า ก่อตั้งโดยคุณชองมิเชล เบอร์เดเล่ และคุณพัฒนศรีบุญนาคภรรยาผู้ล่วงลับครับ รวมถึงบุตรชาย คุณเอริกบุญนาคบุช เพื่อต้องการแบ่งปันคอลเลกชันที่สะสมผลงานศิลปะมาเป็นเวลานานกว่า 30 ปี ให้ทุกคนได้มีโอกาสสัมผัสคุณค่าของงานศิลปะครับ
พิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยใหม่เอี่ยม ที่เราเรียกว่าใหม่เอี่ยมเนี่ยใหม่ก็มาจากคำว่าเชียงใหม่ ส่วนคำว่าเอี่ยมเนี่ยมาจากชื่อของท่านเจ้าจอมเอี่ยม เจ้าจอมในรัชกาลที่ 5 เราก่อตั้งที่นี่ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นสถานที่ที่เอาไว้สำหรับแสดงผลงานศิลปะร่วมสมัย
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นสถานที่ที่เอาไว้แชร์ประสบการณ์ แล้วก็งานศิลปะให้สำหรับเด็กที่มีความสนใจในงานศิลปะได้มีแรงบันดาลใจ
งานแสดงศิลปะที่นี่นะครับเขาแบ่งออกเป็น2ส่วน ชั้นหนึ่งจะเป็นนิทรรศการหมุนเวียน แล้วแต่ว่าช่วงนั้นจะจัดแสดงอะไร ส่วนชั้น2จะเป็นในส่วนของพิพิธภัณฑ์ที่ครอบครัวบุญนาคสะสมไว้ เป็นผลงานของศิลปินที่ยังไม่มีชื่อเสียง แต่ว่าปัจจุบันมีชื่อเสียงระดับโลกเชียวนะครับ เริ่มสนุกแล้วสิครับ เอาไปชมกันเลย อันนี้ก็คือเป็นประติมากรรมรูปไม้เลื้อยนะครับ มันเป็นงานของศิลปินชาวญี่ปุ่นนะครับ ชื่อว่าคุณจุนเหวียนฮัสึชิบะเนี่ยเขามาทำงานประติมากรรมชิ้นนี้ที่เมืองไทยนะครับ ด้วยวัสดุที่ทำมาจากแผนที่โลก ใช้กระดาษนี่แหละครับเป็นแผนที่โลกเพื่อต้องการสื่อสารว่าโลกเราใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมาอยู่ร่วมกันได้ด้วยศิลปะ ซึ่งต้นไม้มันก็คือชีวิตมันคือธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้ว เดี๋ยวผมดูดีกว่าว่าจะมีใครรู้ไหมว่าผมอยู่ที่ไหน โอ้โหทักเข้ามาเต็มเลย พิพิธภัณฑ์ที่เชียงใหม่ ใช่พิพิธภัณฑ์เชียงใหม่เชียงใหม่เชียงใหม่ โห อ้าวรู้กันหมดแล้วเหรอครับ แสดงว่าที่นี่นั้นจะต้องเป็นที่เช็คอินครับ จุดใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่อีกแห่งหนึ่งแน่นอน ผมพยายามมอง <laughs> ให้มันติดที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ นี่คืองานของท่านอาจารย์มนเทียนบุญมา เป็นศิลปินร่วมสมัยเรียกว่าท่านแรกๆนะครับ ที่ทำงานออกมาโดยใช้วัสดุรอบตัวเรามาทำเป็นงานศิลปะ แต่นี่คือภาพ เทพธิดาวีนัสแห่งกรุงเทพ <laughs> ผมพยายามมองให้อยู่เรารู้จักวีนัสใช่ไหมครับ แต่ว่า ยังไงล่ะทีนี้ คือว่านี่คือทุกอย่างที่มันอยู่รอบตัวเราอยู่แล้ว แล้วเขาก็นำมา เรียกว่าภาษาสวยๆก็รังสรรค์ มาสร้างขึ้นมา อันนี้ก็เป็นถังเหล็กไม้แบบที่ใช้ในการก่อสร้างอิฐมอนแดงมันมีการสื่อสารอย่างที่ผมบอก เพราะฉะนั้นถ้าจะดูศิลปะเราก็ต้องทำตัวให้เป็นศิลปินนิดหนึ่งมันอยู่ที่มุมมองของเรา นะครับแต่นี่คืองานชิ้นแรกๆเลยของท่านอาจารย์มนเทียนบุญมาที่ณวันนี้ท่านคือศิลปินระดับโลกไปแล้ว นี่คือเรื่องราวของประเทศไทยทั้งหมดนะครับโดยศิลปินถือว่าเป็นศิลปินที่น่าจะเป็นรุ่นใหม่เพราะตอนนี้อายุอานามก็ประมาณสัก 47-48 ได้นะครับก็คือคุณนาวินนั่นเองคุณนาวินยืนอยู่ตรงนี้ครับนี่คือการจินตนาการของศิลปินว่าเนี่ยอนาคตเขาแก่ไปเขาจะเป็นแบบนี้ลึกล้ำไปกว่านั้นอีก เขาก็มโนไปอีกว่าถ้าเกิดว่าได้กลับมาเกิดใหม่เนี่ยในอีกสัก100 ปีพอกลับมาเกิดปุ๊บจากคนแก่แบบนี้คุณนาวินจะมาเป็นคนนี้ครับผม <laughs> โอ้โห ก่อนที่เราจะออกเดินทางไปยังอีกสถานที่ต่อไปนะครับผมขอฝากไว้อีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์แบบเปิดที่เจ้าของตั้งใจสร้างให้ทุกคนได้มีโอกาสมาเสพงานศิลปะสวยๆงานบางชิ้นสามารถจับต้องได้แต่งานศิลปะบางชิ้นทำได้ครั้งเดียวมีชิ้นเดียวในโลกเราไม่ควรไปแตะหรือว่าโดนเขาเลยครับช่วยกันดูแลรักษาศิลปะจะได้อยู่กับเราไปนานๆครับ ต้องบอกว่าพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยใหม่เอี่ยมเป็นพิพิธภัณฑ์จุดเช็คอินแห่งใหม่ที่เก๋และเท่มากๆนะครับสำหรับผม